เอื้อยครับ เอื้อยครับ ผมขอถามสิได้บ่ครับ บ้านใดอยู่ทั้งใดเนาะครับ เอื้อยเรียนอยู่มอใดแล้วครับ
ถามถามได้อยู่ครับ บ้านเอื้อยอยู่บ่ไกลดอกครับ เอื้อยสิขึ้นมสามแล้วครับ อยากสิถามอีหยังอีกบ่
อยากอยากถามอยู่ครับ ผมขอจองเอื้อยไว้ได้บ่
คือว่าจังสันละเนอผู้บ่าวซ้ำน้อยเจ้าขึ้นจังได้
อยากจองเอื้อยไว้เป็นแฟนในอนาคตสันเดเพราะตอนนี้ยังบ่รอบ่เท ยังเป็นเด็กกะโหลกกะลา
มั่นใจสำใดยายมาแล้วสิมักเอื้อยบ่ลาย่านแต่รอให้ท่ามาดรอมาสิจีบเอื้อยบ่นอ
มาเกลือยหลายๆขอจองไว้ก่อนได้บ่เป็นบ่าวแล้วสิมาขอ ขอเอ่ยมาเป็นแฟน